ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันในช่วงเช้าวันจันทร์วันประทานโทษครับวันศุกร์ครับ12 ธันวาคมนะครับวันนี้วันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ไปดูตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนครับเมื่อคืนนี้ก็ปรากฏว่ามีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับทั้งตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนพฤศจิกายนซึ่งออกมาดีนะครับ ถือว่าพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 8 เดือนและขณะเดียวกันนะครับ Jobless Claim หรือว่าผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานก็อยู่ในระดับที่ปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ช่วยหนุนทำให้ดัชนีเองก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกนะครับแต่แล้วก็ตามครับก็ไปไหนได้ไม่ไกลนะครับเนื่องจากว่าหุ้นพลังงานก็ยังเป็นตัวที่ถ่วงอยู่นะครับเพราะว่าราคาน้ำมันที่ยังปรับลดลงอย่างต่อเนื่องก็ทำให้มีแรงเทขายในหุ้นกลุ่มนี้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะครับปิดตลาดครับดาวโจนส์ก็กลับมาปิดบวกได้ในการซื้อขายเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเราซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีของเขานะครับโดยดาวโจนส์นะครับปรับตัวบวกไป 63.19 จุดครับ 0.36% ในขณะที่ NASDAQ ก็บวกไป 24.14 จุดนะครับ 0.52% และ S&P 500 ก็บวก 9.19 จุดครับ 0.45% นะครับในขณะที่ยุโรปนะครับยุโรปก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ก็กระเตื้องขึ้นนะครับดัชนีส่วนใหญ่ก็ยังกลับมาเคลื่อนไหวในแดนบวกได้แต่ว่าความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในกรีซนะครับซึ่งการเลือกประธานาธิบดีซึ่งจะเร็วขึ้น2สัปดาห์อาจจะไม่ประสบความสำเร็จและอาจจะนำไปสู่การจัดการเลือกตั้งและพรรคฝ่ายค้านนะครับซึ่งต่อต้านเรื่องนโยบายรัดเข็มขัด ก็อาจจะกลับมาเป็นรัฐบาลซึ่งตรงนี้ก็จะสร้างความยุ่งยากให้กับทางสหภาพยุโรปนะครับตัวนี้เป็นความกังวลครับทำให้หุ้นของกรีซเองก็ร่วงอีกวันหนึ่งนะครับถึง 7.4% ก่อนหน้านี้เคยร่วงไปถึง 13% มาแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวฉุดทำให้ดัชนีของอังกฤษนะครับฟุตซี่100ตลาดลอนดอนยังปรับตัวลดลงนะครับ 38.34 จุดครับ 0.59% ในขณะที่ DAX เยอรมันนะครับบวกได้ 62.80 จุดครับ 0.64% และ CAC 40 ปรับลดลงไป 2.05 จุดครับ 0.05% ที่ยังพอบวกได้แล้วก็ฝรั่งเศสเองก็ลบเพียงเล็กน้อยก็คงจะเป็นการที่นักลงทุนเองเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาค่อนข้างสดใสนั่นเองนะครับ ส่วนเอเชียเช้าวันนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ปรับลดลงกันทั่วหน้านะครับโดยเฉพาะหุ้นไทยนั้นลงหนักกว่าภูมิภาคเลย ทีเดียวนะครับโดยนิกเกอิเช้าวันนี้เมื่อช่วง 9 นาฬิกานะครับ บวกอยู่ 185.82 จุดครับก็ 1.08% นะครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตบวก 14.87 จุดครับ 0.51% ห่างเสงฮ่องกงนะครับบวก 72.05 จุดครับ 0.31% สเตรทไทม์สิงคโปร์บวก 10 จุดนะครับหรือว่า 0.3% ฟิลิปปินส์เองก็บวกครับ 52.11 จุดหรือว่า 0.74% คงมีเพียงอินโดนีเซียนะครับที่ปรับลดลงเล็กน้อยครับ 1.54 จุดครับ 0.03% นะครับส่วนหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ต้องถือว่าหนักทีเดียวนะครับนอกจากจะมีปัจจัย ในภูมิภาคแล้วนะครับซึ่งตลาดหุ้นส่วนใหญ่ก็ปรับลดลงจากแรงเทขายหุ้นกลุ่มพลังงานเหมือนกับบ้านเรานะครับซึ่งหุ้นกลุ่มพลังงานก็ถูกเทขายหนักแล้วล้วนแล้วแต่เป็น Big Cap ซึ่งก็ฉุดดัชนีนะครับต่ำสุดของวันนี่ลบไปถึง 51.32 จุดนะครับก่อนที่จะปิดที่ระดับ 1,526.81 จุดนะปรับลดลงไป 32.75 จุดหรือว่า 2.1% ดูเปอร์เซ็นต์แล้วของเราก็ถือว่าหนักกว่าตลาดอื่นๆนะครับโดยมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานคึกคักมากนะครับ 81,734 ล้านบาทโดยรายย่อยเมื่อวานนี้เป็นกลุ่มเดียวนะครับที่ซื้อสุทธิ 8,600 กว่าล้านบาทส่วนสถาบันบัญชีหลักทรัพย์แล้วก็ต่างชาติเมื่อวานนี้ขายสุทธิทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นอย่างไรครับหุ้นไทยจะกลับมา rebound เหมือนกับตลาดในภูมิภาคหรือไม่นะครับไปติดตามจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้ครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดกันนะครับคุณสุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไพศาลท่านผู้ชมครับผม
ทิศทางของเราก็จะเหมือนกับภูมิภาคนะครับวันนี้เขา rebound ได้ครับ
ครับผม ครับทางไทยพาณิชย์มองว่า rebound สลับนะครับทางไทยพาณิชย์มองว่าบริเวณที่จะ rebound เนี่ยดัชนีระดับที่1517หรือ1520นะครับน่าจะเป็นลักษณะ rebound ในระยะสั้นได้แล้วก็มีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ระดับ1542นะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามถ้าจะให้เซ็ตเนี่ยยืนแบบมั่นคงและเปลี่ยนไปอีกขาหนึ่งคือ เซ็ตมีแนวโน้มดีเนี่ยต้องยืนขึ้นไปเหนือ1560ให้ได้ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเซ็ตจะเป็นลักษณะของการแกว่งอยู่ตลอดเวลาจุดรับที่สำคัญที่ทางไทยพาณิชย์ว่าน่าจะเอาอยู่แล้วก็คิดว่าจะเป็นจุดรับสุดท้ายเนี่ยคือประมาณ1465ถ้าต่ำลงไปอย่างนั้นเนี่ยนะฮะอย่างไรก็ตามโดยภาพเดิมๆเนี่ยคือ1ถ้าขึ้นไปเหนือ1560ได้ไปต่อสบายใจแต่ถ้าหลุดลงมานะครับหลุดลงมาให้ระมัดระวังตรงที่บริเวณต่ำกว่า1517นะครับเพราะว่านั้น
อืม
ไม่งั้นจะลงไปข้างล่างเลย
อืม
กลยุทธ์ยังคงแนะนำว่า ให้มีโอกาสซื้อสลับนะครับซื้อสะสมสำหรับนักลงทุนส่วนนักเก็งกำไรให้ระมัดระวังวันนี้ทางไทยพาณิชย์เอาหุ้นตัวหนึ่งมาให้ลงทุน มีเรื่องเกี่ยวกับโครงการต่างๆนะครับคืออิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์ ITD ครับราคาเป้าหมาย ITD เนี่ยทางไทยพาณิชย์วางไว้10บาท40สตางค์สืบเนื่องจากราคากลุ่มรับเหมาเนี่ย เราให้ราคาเขา6บาท25สตางค์มูลค่าที่ลงทุนในต่างประเทศเราให้เขา2บาทแล้วก็ใน โครงการเหมืองโปเตสเนี่ยให้อีก 2.1 เพราะฉะนั้นราคารวมกันแล้วเนี่ยเป้าหมายของราคา ITD เป็น10บาท40สตางค์แนะนำซื้อครับแล้วก็มีแนวโน้มของรถไฟฟ้าสีเขียวที่ได้สัญญามาเนี่ยจะทำให้กำไรของเขาเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ
ITD ซื้อครับผม
ครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณสุเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราไปพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาดูราคาน้ำมันทองคำครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะ WTI นะครับก็ยังปรับลดลงแล้วก็หลุด 60 เหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเมื่อคืนนี้ปิดที่ 59 เหรียญ95 เซนต์ ก็ปรับลดลงไป 99 เซนต์นะครับเกือบ 1 เหรียญทีเดียวนะครับส่วนเบรนท์ครับปรับลดลงด้วยเช่นกันครับ 56 เซนต์ปิดที่ 63 เหรียญ68 เซนต์นะครับกลุ่มชาติผู้ส่งออกน้ำมันดิบของกลุ่มโอเปกนะครับโดยเฉพาะซาอุดีอาระเบียอิรักคูเวตนี่ต้องการที่จะกดดันราคาให้ต่ำกว่า 50 เหรียญนะครับเพราะว่าต้องการที่จะสกัดกั้น shale oil ของทางสหรัฐที่จะออกมาจำหน่ายตีตลาดโลกนะครับเขาก็ต้องการรักษาส่วนแบ่งโดยจะกดราคาน้ำมันลงอีกเมื่อวานนี้คูเวตก็ปรับลดราคาน้ำมันที่ส่งขายให้กับทางเอเชียลงอีกนะครับทำให้ฉุดราคาน้ำมันลงมานะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้เงินบาทก็เมื่อช่วง 9 นาฬิกานี่ยังอยู่ในระดับที่ทรงตัวนะครับ 32.81 ครับแต่ว่าเยนมีทิศทางที่อ่อนค่าลงนะครับล่าสุดนี่อยู่ที่ 119.09 เยนต่อดอลลาร์สหรัฐส่วนยูโรก็ทรงๆนะครับ ส่วนทองคำครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าแกว่งตัวในกรอบแคบนะครับย่อลงเพียงเล็กน้อยครับจากดอลลาร์ที่มีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสกุลสำคัญโดยเฉพาะกับเยนนะครับ ก็ลบปรับตัวลดลงไป3เหรียญ80 เซนต์ครับสำหรับตลาดโคเม็กซ์นะครับปิดที่ 1,225 เหรียญ60 เซนต์แล้วก็เมื่อวานนี้ทองคำก็ปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับรวมแล้วลบไป150 บาทต่อบาททองคำนะครับสำหรับเช้าวันนี้ครับสมาคมค้าทองคำบ้านเราก็ประกาศราคาครั้งแรกออกมาแล้วบวกขึ้นไปได้50 บาทต่อบาททองคำนะครับโดยอ้างอิง Gold Spot 1,225 เหรียญ50 เซนต์แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนก็32 บาท 82 สตางค์ก็ถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างจะทรงตัวจากระดับเมื่อวานนี้แต่ว่าราคา spot วันนี้ขึ้นไปเล็กน้อยจากเมื่อวานก็เลยบวกไปได้50 บาทต่อบาททองคำนะครับเอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือการลงทุนเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ก็ติดตามหุ้นไทยกันนะครับสวัสดีครับ